ดีครับวันนี้ทุกคนเราจะมาปั้นฮักกี้วอกกี้เจ้าคอมมิเมตผีคนแก่ใช่
ครับ แล้วนี่ช่องอะไรนะครับ
เป็นช่อง songkor
รูปอะไรลูก
กี้วอกกี้จาก Poppy Playtime
ไหนขอดูหน่อยนะครับอุ้ยปั้นเหมือนมาก
ดูฟัน
ดูฟันมีหนอนมีหนอนด้วยแม่
ก็คือแทะหัวมันเป็นรูปแบบนี้เอานิ้วกดแล้วก็เอาไม้แล้วก็สีขาวแล้วเอาทำให้มันแหลมๆ
เสร็จแล้วใช่ไหมลูกป้าขอดูหน่อยนะครับโอ้โหขอมือเอาไว้ครับเสร็จแล้ว
ใช่
ปั้นตัวเลยนะ
ฮักกี้วอกกี้มีตัวเต็มพูด้วย
น้องกำลังจะปั้นตัวสีชมพูเหรอ
ใช่มันมีตัว
ว้าวไหนขอดูหน่อยขอดูที่ตอนที่ปั้นกำลังปั้นสีชมพู
เราจะเอาสีแดงมาดึงตรงนี้เป็นฟัน
ไหนทำให้ป้าดูหน่อย
แต่เดี๋ยวทำปากเติมปาก
ชมพูกันนะคะ ตัวอะไรนี่
เสียงพูแบบเป็นแบบหลอนๆนะ นี่ก็เหมือนกันตัวนี้แต่ขามันขาดนี่ ก็คือ
นั่นไม่ขาตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะ
โคนิเมตไอตัวนี้3 บาทค่ะ ดูหัวดิ นี่ก็คือไส้ของฮักกี้วอกกี้ไส้ไหลแล้วมือเป็นกระดูก นี่ข้างนี้ส่วนตัวนี้คือผีคนแก่
นี่บีก่อนแก
ดูหน้ามันดิดูหน้ามัน
นี่เห็นหน้านะโอ้นี่ผีคนแก่
เล็บก่อน
อะไรคะ
เล็บ
ร้านเสริมสวยเหรอคะ เป็นร้านเสริมสวยเหรอคะ
ร้านเสริมสวยฮาโลวีน คือ ปกติก็จะได้แบบนี้ ติดตามช่อง songkor ด้วยนะครับ ตามกอด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของsongkorฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ